หายไปแล้ว super creep กำลัง
ล้างกดล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว ปาดหายเอาเอาเอา เอาเอา เอา เย็ดเค เย็ดเค ไอ้เหี้ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง TanTai Ch Channel นะครับผมนะอ่ะแล้ววันนี้นะฮะก็มาอยู่กับเจ้ามาลอดนั่นเองนะครับผมนะวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นมาลอดสาย support นะครับเอออ่ามาลอดสาย support อ่ะ item นะครับมาดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมนะเออก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมนะก็จะมีเป็น Fire Gem นะครับผมจะออกเป็น Fire Gem นะของ roam เนี่ยก็คือ Fire Gem แล้วก็เป็นอ่า Killing Glaive อ่ารองเท้าการซีซีนะครับแล้วก็ดาบแดงนะครับผมนะเดอ่า Curse of Death นะครับก็คือตัดเลือดนะครับแต่ว่าอ่าผมจะสลับกันนะครับก็คือจะออกเป็น Death Sickle ก่อนแล้วขึ้นเป็นตัดเลือดนะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็อ่าผมจะขึ้นเป็นตายเกิดเอาไว้ก่อนครับเผื่อว่าใน fight เนี่ย Death Sickle นะครับมันอ่าไม่มันมันใช้งานไม่ได้นะครับผมนะเออแล้วก็ออกเป็นตายเกิดมานะครับผมนะก็จะเป็นตามนี้นะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ครับของมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ อ่า ต่อไปนะครับอ่าต่อไปเป็นพลังแฝงพลังแฝงเนี่ยผมจะใช้เป็นพลังแฝงสีแดงนะครับก็คือจะใช้เป็น Devil Awakening นะครับผมส่วนพลังแฝงรองลงมาก็ตามนี้เลยนะครับเออ เป็น Devourer นะครับผมนะอ่าเป็น Deadly Claw นะครับผมอ่าแล้วก็เป็นพลังแฝงสีเหลืองนะครับก็คือตัวอ่า Act of Sacrifice ตัวนี้นะครับก็คือจะทำให้มาหลอดปาดแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะแล้วก็เป็นอ่าพลังแฝงสีน้ำเงินนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับอ่า Arcane Whisper นั่นค่ะอ่านั่นเองนะครับผมนะเออก็คือจะสามารถลด cooldown skill Challenger เราลงได้นะครับอ่าส่วน skill Challenger เราจะเป็น Flicker นะครับ rune Sword สิบเม็ดนะครับอ่า rune Assassinate สิบเม็ดแล้วก็ rune Prowess สิบเม็ดอ่าหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาแบบให้มาหลอดเดินไวๆก็อ่าเป็นสปิริตก็ได้นะครับไม่ต้องเป็น Assassinate นะแต่ที่ผมเอา Assassinate มาเพราะว่าจะให้มาหลอดตีแบบแรงมากแบบแรงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมนะก็คือปาดทีเดียวให้หายเลยนะครับตั้งแต่ต้นตั้งแต่แบบกลางเกมเลยนะถ้าเป็นไปได้ นะครับได้ดาบแดงปุ๊บมาหลอดปาดทีหายได้เหมือนกันนะครับนะเอออ่ะ เรื่องของเรื่อง rune เรื่องพลังแฝงอ่าเราอธิบายเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปนะฮะเราไปดูกันในเกมเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับมาหลอด full damage แบบโคตรแรงเลยนะครับ อ่าไปดูกันในเกมเลยนะครับผมเล่นเป็นมาหลอดนะครับเป็นเซต full damage นะครับผมนะเออแล้วก็อ่าวันนี้นะฮะก็ rune ที่ผมใช้นะก็จะเป็นอ่าซอสสิบเม็ดนะครับผมนะอ่า Assassinate สิบเม็ดแล้วก็ Prowess อีกสิบเม็ดนะครับผมนะเออก็คือเน้นแบบปาดแรงปาดหายเลยนะครับแต่ว่า ก็ต้องดูทีมด้วยว่าจะเล่นกันได้ไหมนะครับ อันนี้ดีนะที่เราแบบมากันให้ มากัน buff ให้ป่าได้โอเค โอ้ป่าต้นเกมแปดร้อยแรงอยู่นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคแล้วก็ไปหา carry ครับ อันนั้นให้หยานไปอันนี้เราดึงออกกัน ดึงออกมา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  แล้วก็บอกเพื่อนตรงนี้หายแก๊กมาแล้วเดินเปิด map ไว้ ป้าอีกฝั่งเขาเป็นเพนนะเออ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เพนเขาอยู่กลางเพนเขาจบบนนะครับ เฮ้ยสวยตายครับ first blood สวยมากครับ ต้องให้โทนดูแลตัวเองไปก่อนกำลังไปกำลังไปกำลังไป โอเคมีดูดอยู่มีดูดอยู่ดูดปาด อีกนิดอีกนิด stun หน่อยเอ้ยสวยสวยอยู่นะเกือบตายเกือบตายเกือบตายเฮ้ยเพนมาเพนมาเพนมา เพนเวลสี่แล้วเพนเวลสี่แล้ว
ช่วยดู ทอนป้อมเลน Dark ของเรา
ดูดสอง อุ้ยอุ้ยถอยถอยก่อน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 ถอยผมต้อง flick เลยนะเพราะว่าถ้าเกิดผมไม่ flick อะผมโดนแก๊กดึงแน่นอนอะมั่นใจเลยว่าผมจะโดนดึงแน่เฮ้ย อีกนิดมึงไปอย่างนั้นเลยเหรอ เอาไงล่ะ เราเก็บดูดไว้ก่อนเราเดินดูเราทำทรงไว้ก่อน ทำทรงดีๆ
รวมตัว
โดดเลยครับ ปึ้งปาดอืม แล้วเพื่อนไปไหนหมดปาดไม่ตายด้วย
กำลังไป
น่าจะดูแลตัวเองได้อยู่มั้ง โอเค โอเค
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ได้แล้วเนี่ยได้เร็วมานะเนี่ย
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
อู้ป่าเร็วมาแรงอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา ดูด เวเลสเวเลสใจเย็นเพื่อน
กำลังไป
โอ้โหโทนโทน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอนนี้สามนาทีสี่สิบเขายังเอาป้อมเราไม่ได้ สวยสวยสวยเดินไปเลยเดิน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  ดูด ปาดไปสวย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
ล้างกดล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว ปาดหาย เราต้องเดินใส่เลยครับถ้าไม่เดินใส่ยังไงเราก็ตายอยู่ดีเดินใส่ไปดีกว่า เราต้องยืนให้คนยืนแบบว่าให้คนคิวได้คิวเยอะๆหน่อยเอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืม สวย เอาป้อมเอาป้อมอืม เฮ้ยอย่าอย่าอย่าอันตีนะอย่าอันตีนะ อุ้ย คืออย่างนี้ เดินซ้าย อือเดี๋ยวมา สวย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาล่างคืนเอาล่างคืน พ่อมดเก็บเลือดพ่อมดเก็บเลือด เพนเอาฟ้าไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยสวยนะเนี่ย โอ้ยสองพันหกอ่ะ คือเกมนี้ถือว่าเพื่อนเราเล่นดีนะถ้าเพื่อนเล่นไม่ดีนี่มาหลอนนี่ไม่เฉิดนะจริงๆไม่เฉิดฉายนะเอาเอาเอา เอาเอา เอา เย็ดเก้ เย็ดเก้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโดดที โดดทียูเอแม่งแบนแบนเลยอ่ะแบบแบนลาบเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เพนันตีไหม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อืม ดูดกัน ยูโดดทีอ่ะยูเอแม่งหายในพริบตาเลยเว้ยแบบหายไปเลยอ่ะ
Dragon and Slayer have evolved.
ดูมังกรออกกัน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อืม ถอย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 ยาวครับถอยยาวถอยยาวอุ้ยถอยยาว ให้เขา shutdown ไม่ได้ เสร็จปุ๊บก็ออกเป็นเคียวครับเอามาแบบว่าออกเคียวมาเพื่อกันตายเอาไว้เพื่อเราเรามีโอกาสได้แบบฟุกได้ป่าดแล้วดูดเลือดคืนโดดโอ้โหอืมยังดีอยู่ยังดีอยู่ล้างไปแล้วเราล้างไปแล้ว
เรียก Dark Slayer
เฮ้ยเฮ้ยพ่อมดพ่อมดโอ้โหพ่อมดตายโอ้ยสามพันแปดอะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ulti ไม่มี <laughs> ใจเย็นหน่อยก็ได้ ulti กูไม่มีโอ้ยเลือดหายเป็นข้อหืมสามพันอะปาดไวโออะเกินครึ่งหลอดอะสามพันเก้าโอ้โหยานโอ้ยเหลือเงินอีกตั้งเยอะกลับไปรีเลือดก่อนดีกว่า
ถอย
โอ้โหเว้ยว่าจะเมื่อกี้ไปช่วยเวเลส
Dark Slayer ยังไม่เกิด ระวังพุ่มไม้ด้วยระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
อือหืออือหืออือหือโอเวอร์ไอ้สัสปาทีหายกันยกตี้เลยไอ้เหี้ยแรงชิบหาย เนี่ยแหละผลของ rune Assassinate ด้วยเฮ้ยโหเฮ้ยเพนเพนเพนขอปาดทีขอปาดทีนึงใครแทงเนี่ย <laughs> อีกนิดแทงเออให้หยานแทงให้หยานแทงเออนั่นแหละสวยงามสุดยอดอันนี้คือแบบเพื่อนเราเล่นดีด้วยนะเออ